คุณชอบกินกาแฟเข้มๆไหมคะ กาแฟเข้มๆ อร่อยๆ กับคาเฟ่ที่ได้รับการตกแต่งสวยงาม บรรยากาศดีๆ หรือมีการสร้างกิมมิคที่โดดเด่นจากร้านธรรมดาๆ ก็อาจกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่คนต้องแวะเวียนมาเช็คอิน กินขนม มานั่งพักผ่อนพูดคุยกัน แถมยังอาจได้รูปสวยๆ มาอวดลงโซเชียล หรือได้รูปโปรไฟล์ใหม่ การเที่ยวคาเฟ่พร้อมกับรองเท้าเพื่อสุขภาพนิ่มๆ ดีไซน์สวยๆ สีสวยๆ ยี่ห้อ Hello Polo ผลิตในประเทศไทย ยิ่งฟินไม่ไหว มีทั้งหมด หก สีให้เลือก ไม่ว่าจะขาว ชมพูพีช ดำ สีงาช้าง โอวัลติน หรือสีแดง มีตั้งแต่ไซส์ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ถึง สี่สิบห้า เลยนะ ตอบโจทย์มากๆสำหรับท่านที่เดินเยอะยืนนานๆ จิ้มในตะกร้าซ้ายมือของแม่อังนะ เก็บเงินปลายทางด้วยนะ